ด้วย budget ที่ได้มา renovate นะคุณผู้ชมนะเป็น budget ที่ค่อนข้างจำกัดกำไรอาจจะลดลงกว่านั้นนะเพราะว่าการ renovate บ้านเนี่ยมันค่อนข้างบานปลายคุณผู้ชม ขนาดเป็นบ้านช่างเองนะโอ้อันนี้แก้ดีไหมนะ ช่างซ่อมได้ไหมนะ ผมแนะนำว่า renovate จบค่อยขาย คุณจะรู้ต้นทุนที่แท้จริงมากที่สุด ด้านในตรงนี้เป็นโถงกว้างมากคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการวางโต๊ะทานอาหาร ตรงนี้เหมาะกับเป็นที่นั่งเล่น living room ห้องน้ำตรงนี้นะครับมีสุขภัณฑ์ใหม่หมด อ่างล้างองหน้าใหม่หมดคุณผู้ชม มีจุดอของเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ การเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะครับ จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ บ้านหลังนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเราจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบแล้วนะครับ ก็คือทำการขายแล้ว วันที่ถ่ายคลิปอันนี้ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปโอนนะครับ ไปโอนที่กรมที่ดิน แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะ เกิดจากการลงทุนร่วมกัน หลายๆคนก็คือรวมเงินกันมาซื้อนี่แหละ แล้วก็ไว้ใจผมก็คือเหมือนกับว่าอ่ะไม่เป็นไร สาโรจน์เอาไปจัดการนะครับ สาโรจน์ก็ทำการจัดการ renovate แต่หารู้ไหมนะ สาโรจน์นี่เหนื่อยมากเลย ก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าด้วย budget ที่ได้มา renovate นะคุณผู้ชมนะ เป็น budget ที่ค่อนข้างจำกัด แล้วเราก็คำนวณไปเสร็จแล้วว่าหลังเนี้ยจะเหลือกันคนละกี่บาท สุดท้ายแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าเรา renovate ใช่ไหมตั้งไว้คร่าวๆ เช่น เหลือกันคนละ ห้าหมื่น อ่ะเล็กๆน้อยๆ ห้าหมื่น สามคนนะครับ คนละ ห้าหมื่น แสดงว่ากำไรแสนห้าใช่ไหม แต่สุดท้ายกำไรอาจจะลดลงกว่านั้นนะ เพราะว่าการ renovate บ้านเนี่ยมันค่อนข้างบานปลายคุณผู้ชม ขนาดเป็นบ้านช่างเองนะ โอ้อันนี้แก้ดีไหมนะ ช่างซ่อมได้ไหมนะ คิดไปคิดมาเปลี่ยนง่ายกว่า เพราะไอ้คำว่าเปลี่ยนนี่แหละ มันก็เลยทำให้ budget เนี่ยสูงขึ้นนะครับ คลิปคลิปนี้ไม่ได้จะมาบ่นอะไรให้ฟัง แต่กำลังจะบอกเทคนิคว่า ถ้าคุณจะ renovate บ้านทำขายทำเป็นอาชีพนะครับ ซึ่งบ้านเหล่านี้เนี่ยเราหาซื้อได้จากหลายท้องที่มากเลย อย่างหลังเนี้ยนะครับ ต้องบอกให้เลยว่าเป็น deal maker เลยนะ ก็คือเขาเนี่ยไปรู้จักกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน แล้วเขาก็อยากขายนะครับเขาหาคนซื้อไม่ได้เลย ส่วนผมเองเนี่ยนะครับ ก็รู้จักกับคนหลายคน แล้วก็ยกหูโทรสนใจไหมลงทุนร่วมกันนะครับ ก็เอามาร่วมกันเสร็จก็ได้บ้านมาหลังนี้นะครับ ทีนี้เมื่อคุณซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ ช่องทางแรกคือซื้อกับเจ้าของเนาะ ช่องทางที่สองซื้อกับธนาคาร อันนี้จะเป็น เอ็น พี เอ ทรัพย์หนี้เสียนู่นนี่นั่น สองอย่างนี้สามารถเข้ามาดูในบ้านได้ แต่ที่สามซื้อกับกรมบังคับคดี อันเนี้ยดูไม่ได้ นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปอื่นๆว่ารายละเอียด detail มันเป็นยังไงคลิปนี้ไม่ขอลงลึกแล้วกันนะครับในการหาทรัพย์เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณแล้วแต่วันนี้จะมาพูดเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะไปเสียกรมที่ดินคุณผู้ชมซึ่งบ้านหลังนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเสร็จแล้วใช้คำว่าเสร็จแล้วเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเซ็นรับมอบไปแล้วท่านผู้ซื้อคนใหม่เนี่ยเซ็นรับมอบไปแล้วนะครับซึ่งเราอ่ะก็ต้องบอกตรงว่าเป็นอะไรที่อ่าเราบอกตรงว่าถ้าเราจะขายราคานี้บังเอิญต้องบอกว่าบังเอิญลูกค้ามาจองตั้งแต่วันที่กำลัง renovate พอพอมาจองเสร็จเขาก็จะบอกว่าให้เราแก้ เรื่อยไปเรื่อยอะไรมาเนี้ยซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อย work ผมแนะนำว่า renovate จบค่อยขายคุณจะรู้ต้นทุนที่แท้จริงมากที่สุดนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราตั้งราคาถูกก็จะมีอยู่สองเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณลูกค้าที่จองแล้วไม่เอาเรายอมคืนเงินให้เลยนะแต่คุณลูกค้าบอกโอ้ยราคานี้เอานะครับก็เลยอ่ะจบกันแต่ว่าเป็นประเด็นที่ผมมองนะคนที่ซื้อเนี่ยได้เปรียบมากๆแล้วก็คุ้มมากๆนะครับเพราะว่าคนที่เป็น deal maker เนี่ยเขาหาราคาบ้านได้ที่ราคาไม่สูงมากคุณผู้ชม แต่สภาพเนี่ยเขามองแล้วว่าคุณสาโรจน์เนี่ยน่าจะรับจบแล้วก็เก็บงานให้มันอยู่ได้สุดท้ายแล้วนี่แหละครับคนที่เหนื่อยนะครับไปหานายทุนมารับผิดชอบเองอะไรเองมันจึงใช้เวลาในการ renovate เนี่ยนานพอสมควรนะครับเพราะว่าช่างแต่ละชุดที่มาเนี่ยเมื่อเจองานงอกต่างๆเนี่ยช่างเขาก็ต้องขอเงินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับการ renovate บ้านที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมบอกให้เลยว่า ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้งานงอกอะประจำนะครับ <laughs> อ่ะข้างนี้เดิมทีใครจำกันได้ไม่ได้เป็นกระเบื้องนะเป็นดินแบบสกปรกเลยเราขนขยะออกนะครับเทพื้นหนาแล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่กระเบื้องก็ใช้ลายคอนกรีตสแตมป์แต่ถ้ามันเป็น outdoor แบบนี้คุณผู้ชมเวลาฝนตกเวลานู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะเป็นคราบได้นะครับอย่างหลังบ้านตรงนี้นะคุณผู้ชมเราปูกระเบื้องรอบบ้านเนาะ ซึ่งงานตรงนี้เนี่ยนะครับไปติดกับต้นไม้ใหญ่อ่ะต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนู้นเนาะต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีพวกอ่าผลไม้นู่นนี่นั่นน่ะหล่นใส่พื้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งขัดใหม่หมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่างานงอกนะครับหรือท่อระบายด้านหลังอ่าต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านคนเก่านะฮะซื้อบ้านไว้แล้วก็อ่าให้ช่างเนี่ยวางธงวางท่อสุดท้ายแล้วช่างชุดเก่านู้นซึ่งผมไม่รู้จักนะช่างของท่านเจ้าของบ้านหลังเก่าที่ผมไปซื้อมาเนี่ยนะครับเขาทิ้งงานไปเขารีโนเวทบ้านหลังนี้มาสองปีนะ แต่ผมอะจบได้ภายในหกเดือนนะครับซึ่งพอเขาทิ้งงานไปเสร็จเขาก็วางนี่ไว้เลยแล้ววางยาท่อระบงระบายนี่ไม่มีเลยเทน้ำไปทำไมน้ำไม่ไหลโอ้นี่เลยครับเขาเรียกว่างานงอกตรงนี้เราก็จ่ายเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมเห็นพื้นไหมเนี่ยเมื่อวานเพิ่งขัดไปเองเนี่ยวันนี้มาอีกแล้วใบมงใบไม้เพราะต้นไม้อ่ะมันเป็นต้นใหญ่คุณผู้ชมนูน เริ่มเทิมเลย นะครับตรงนี้เพื่อนบ้านน่ารักใจดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าคุณลุงที่อยู่ข้างบ้านน่ะเขาอ่ะบอกว่าท่านเจ้าของบ้านหลังเก่าก่อนขายผมเนี่ยเขาใช้สีเดียวกับบ้านหลังนู้นผมจึงบอกโอ้ขอบคุณมากเลยครับถ้าผมต้องไปหาซื้อสีใหม่นะเวลาทาเนี่ยมันต้องทาใหม่ทั้งแผงแต่ถ้าได้สีเดิมเนี่ยบางทีเราแต้มได้อะไรได้ต้องขอบคุณคุณลุงต้นไม้จะหล่นใส่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถูให้ <laughs> อะไรประมาณนี้อ่ะฝั่งตรงนี้นะครับใครจำกันได้เดิมทีขยะเต็มไปหมดเลย ตรงนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้านะมีก๊อกน้ำมีท่อน้ำทิ้งมีปลั๊กไฟพร้อมวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ฝนสาดเข้ามาไหมมีบ้างนะแต่ถ้าไม่อยากให้มีก็ทำกันสาดก็ได้นะครับสอแสงทองการช่างก็ยังรับทำอยู่นะครับอ่ะตรงนี้ต่อมา <laughs> ตรงนี้พื้นตรงนี้เป็นพื้น slope นะครับพื้น slope อันนี้ออกแบบมาเดิมทีท่านเจ้าของบ้านเขาออกแบบมาอยู่แล้วเพื่อที่จะให้ wheelchair เนี่ยขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง work เนาะก็เข้าบ้านทางนี้ได้แต่บ้านหลังนี้มีหลายประตูคุณผู้ชมจะเป็นประตูเล็กหรือจะเป็นประตูใหญ่อ่ะประตูใหญ่ตรงนี้ก็เป็นประตูโค้งนี่ประตูโค้งอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะเขาเอาซากไม้ให้ผมผมเรียกว่าซากไม้ทีแรกนะเฮ้ยประตูมันหายไปไหนสรุปไปกองเป็นขยะอยู่หลังบ้านเราก็เอามาซ่อมเอามาแซมเต็มที่นะครับเก็บสีเก็บรอยโป๊รอยแตกนะครับก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งต้องบอกว่าระดับหนึ่งนะถ้าท่านเจ้าของบ้านคนใหม่อยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยเพราะว่าหลังนี้เนี่ยกู้เกินได้เยอะ คุณผู้ชมก็คือราคาประเมินของของแบงค์เนี่ยเขาจะมีราคาส่วนต่างมีแก็บอะเนาะถ้ากู้เกินได้เยอะเนี่ยแล้วก็เอาเงินที่เกินเนี่ยมาปรับปรุงบ้านได้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในบ้านซึ่งจะอยู่ด้านในเข้าจากประตูเล็กตรงนี้ก็ได้ตามมาครับตอนนี้นะครับก็เดินมาด้านในแล้วนะครับด้านในตรงนี้เป็นโถงกว้างมากคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการวางโต๊ะทานอาหารตรงนี้เหมาะกับเป็นที่นั่งเล่น living room นะครับมี double volume อยู่หน่อยหนึ่งตรงนี้เล็กๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับห้องนี้เป็นห้องขนาดใหญ่นะครับถ้าติดแอร์ก็น่าจะมีประมาณสัก สี่หมื่น บี ที ยู เอาอยู่นะครับห้องใหญ่มากๆเนาะอ่ะวนมารอบๆคุณผู้ชมห้องตรงนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ใช่ไหมจะประกอบด้วยห้องย่อยอ่ะอันดับแรกเลยนี่ห้องเก็บของ นะครับ ด้านในนี้ห้องเก็บของด้านล่างตรงนี้นี่เลยนะครับห้องเก็บของใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ต้องบอกว่าห้องต่อมานะครับตรงข้ามห้องเก็บของตรงนี้เลยก็คือจะเป็นห้องน้ำนะครับ อ่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำเข้ามาเลยนะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับมีสุขภัณฑ์ใหม่หมดอ่างล้างองหน้าใหม่หมดคุณผู้ชมมีจุดอของเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับห้องน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นห้องน้ำแขกชั้นล่างนะครับและต่อมานะครับประตูอีกประตูบานหนึ่งนะครับประตูบานนี้จะไปสู่ห้องครัวนะครับแต่ก่อนจะไปห้องครัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจอโถงขนาดใหญ่ก่อนที่ผมดีไซน์เอาไว้นะซึ่งโถงอันนี้คุณผู้ชมเป็นห้องกินข้าวแบบเล็กๆได้เลยนะครับโถงกินข้าวก่อนเข้าห้องครัวนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและเดิมทีตรงนี้ไม่มีประตูนะครับเราติดตั้งประตูกระจกสไลด์นะอ่าสไลด์สลับมีมุ้งลวดให้อะไรให้นะครับเดินเข้ามาในนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วห้องครัวอย่างที่ผมบอกไฮไลท์ก็คือเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ปูนหน้าบานใหม่หมดซิงค์ล้างจานอย่างดีเลยคุณผู้ชมนะเป็นเคาน์เตอร์แบบจัดเต็มเตาแก๊สหูดูดควันใหม่หมดนะครับซึ่งห้องนี้จริงๆแล้วถ้าไปทำจริงอ่ะก็หลักแสนเหมือนกันนะครับและต้องบอกว่าหน้าต่างเนี่ยที่เราติดอ่าสกอตเทปนะครับกาวหนังไก่เนี่ยเราเปลี่ยนกระจกให้ใหม่หมดเลยเพราะว่ามันแตกหมดมันเป็นกระจกบานเก่าแล้วก็ต้องหาช่างเฉพาะมาทำด้วยตรงนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงคุณผู้ชมอ่ามาดูซิงค์ล้างจานหน่อยอาจจะดูสกปรกนิดนึงนะแต่ท่านเจ้าของบ้านบอกไม่เป็นไรคุณโบ๊ทถ้าขายราคานี้โอเคพี่โอเค นี่ครับเตาแก๊ส hood ดูดควัน tempered glass hood ดูดควันตรงนี้ set up ในตัวเลย เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็น top หินแกรนิตคุณผู้ชมนะนี่แกรนิตแบบแข็งแรงเลยนะครับเป็น top หินอย่างดีแล้วก็ลายนี้ไม่ใช่ลายแกรนิตแบบราคาถูกนะเป็นเป็นแกรนิตที่ราคา up ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมเคยซื้อมาใช้อยู่นะครับรอบแบบนี้เลยนี่ห้องครัวใหญ่มากนะครับอ่ะห้องครัวก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปจะพาขึ้นไปด้านบนว่าเป็นยังไงตามมาดูครับเมื่อกี้นะครับเราอยู่ห้องครัวตรงนี้นะครับออกจากห้องครัวมาผมลืมไปมีห้องนอนผู้สูงอายุอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมนี่อยู่นี่เลยห้องนอนผู้สูงอายุหรือห้องนอนชั้นล่างนะครับห้องนอนตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะใส่เตียงห้าฟุตได้ใส่ที่นงที่นอนได้เลยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะเราเดินรอบบ้านใช่ไหมเมื่อกี้ลืมเปิดประตูนี้ออกมาด้านนอกอ่ะตามผมมาก่อนเดี๋ยวผมจะพาทัวร์หลังนี้ เมื่อกี้ห้องนอนผู้สูงอายุอันนี้เรามีห้องแม่บ้านด้วยอ่าห้องแม่บ้านก็คือ ต้องบอกว่าใหญ่กว่าห้องแม่บ้านบ้านผมอีกนะอ่าห้องแม่บ้านบ้านผมนี่คือเล็กกว่านี้นะครับอ่ะอันนี้ห้องแม่บ้านคุณผู้ชมห้องแม่บ้านตรงนี้เราปูกระเบื้องอย่างดีแล้วก็สามารถใส่เตียงสามฟุตขึ้นได้วางตู้เสื้อผ้าได้คุณดูความกว้างนี่ห้องแม่บ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำในตัวของแม่บ้านนะครับนี่เลย มีสุขภัณฑ์ให้นะครับมีฝักบัวให้อยู่ฝั่งนี้นะห้องน้ำอาจจะเล็กนิดนึงแต่ผมคิดว่าแม่บ้านคง happy แหละนะอันนี้ประตูห้องน้ำอ่าประมาณนี้ในการ renovate ผมบอกให้เลยว่าอะไรที่มันใช้ได้เราใช้ไปก่อนแต่ไม่ใช่ว่าเราเอาฝืนมันอะเช่นแบบมันเก่าเราก็ต้องเปลี่ยนอย่างบานเกล็ดตรงนี้เนี่ยเดิมทีกระจกเนี่ยไม่มีเลยนะเราก็ต้องซื้ออันใหม่มาให้เพราะว่าอันเก่าเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยมันกรอบหมดมันมันด่างมันเป็นลายหมดนะครับอะไรต่อไปจะพาขึ้นไปดูชั้นสองตามมาครับเดินเข้ามาในตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ต้องบอกให้เลยว่าเราจะขึ้นบันไดไปด้านบนแล้วนะครับแต่ก่อนจะขึ้นบันไดไปด้านบนคือเดิมทีเนี่ยตรงนี้ไม่มีโคมไฟ เราก็ใส่โคมไฟเพิ่มให้หนึ่งจุดนะแต่ถ้าคุณอยากเอา chandelier มาใส่อันนี้ก็แล้วแต่คุณตากล้องมายืนอยู่มุมนี้มองขึ้นไปด้านบนเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนี้จะเป็นห้องพระนะครับอ่ามีห้องพระแยกด้วยนะและห้องพระที่เขาออกแบบมาเนี่ยหันทิศที่ค่อนข้างดีเลยนะครับขึ้นอยู่กับคุณจะตั้งพระหันทิศไหนแต่ถ้าตั้งพระแบบตามมาตรฐานก็คือเป็นทิศที่ดีเลยนะครับอ่ะขึ้นมาด้านบนตรงนี้เป็นบันไดนะครับเป็นบันไดไม้จริงๆนะและข้างบนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นปาเก้นะครับตรงนี้เราติดไฟโคมไฟให้หนึ่งหนึ่งโคมนะครับตรงบันได เนาะเดินขึ้นมาข้างบนคุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าพื้นไม้เขาเนี่ยยังดีอยู่ราวจับนี่ยังโอ้โหดีหมดเลยนะครับแล้วก็พื้นปาเก้เดิมทีนี่ฝุ่นตลบอบอวนเราทำการทำความสะอาดนะครับบางจุดเราก็ทำการซ่อมให้เล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบปาเก้อยากปูเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ลายมูจิมูจิปูทับได้เลยนะครับแต่การปูทับคุณอย่าลืมนะไม้พวกนี้ถ้ามันมีอากาศร้อนมากๆเนี่ยมันอาจจะต้องคลายอากาศ พื้นที่คุณปูทับเนี่ยมันอาจจะบวมได้เขาจึงไม่ค่อยนิยมปูทับกันสักเท่าไหร่นะครับไอ้ตรงนี้ก็ฝากไว้ก่อนว่าปูได้เลยจริงไหมนะครับถามคนขายก่อนแต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นพื้นอย่างเงี้ยผมปูทับเพราะบ้านผมก็ปูทับเหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นพื้นปาเก้ที่เป็นชั้นล่าง ชั้นล่างก็คือมันมีความชื้นอะไรระเหยขึ้นมามันต้องระบายใช่ไหมถ้าคุณปูทับมันอาจจะระเบิดได้นะครับแต่ถ้าเป็นชั้นบนไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับอ่ะมาด้านบนตรงนี้ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ master bedroom ใหญ่มาก เนาะประตูตรงนี้สามารถออกไปที่ระเบียงได้คุณผู้ชมนี่ ออกไปที่ระเบียงได้แต่ก่อนจะออกไปพาไปดูห้องน้ำก่อน อ่าตรงนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมมาเลย ห้องน้ำห้องนี้คุณผู้ชมเป็นห้องน้ำที่แยกโซนเปียกแห้งเอากระจกมากั้นได้เลยสุขภัณฑ์ใหม่หมดสายฉีดชำระนี่ ใหม่หมดเลยเป็นสแตนเลสด้วยนะครับตัวนี้ นะอ่างล้างหน้าก็อย่างดี มีกระจกให้อันนี้คือเซ็ตทั้งหมดเลยสำหรับห้องน้ำห้องนี้ปูกระเบื้องผนังรอบด้านมีจุดสามารถติดตั้งน้ำอุ่นได้เลยด้วยนะครับต่อมานะครับจะพาเดินมาที่ระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้เนี่ยอาจจะอันตรายหน่อยนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำราวกันตกไว้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะมาใช้งานจริงก็แนะนำเสริมราวกันตกก็ได้นะครับระเบียงตรงนี้ไม่ได้เชื่อมแค่เฉพาะห้องนอนใหญ่นะครับยังเชื่อมมาถึงตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนเล็ก นะครับอ้าวล็อกอีกเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเข้าจากด้านในนะครับต่อมานะครับจะพาไปที่ห้องนอนเล็กนะครับเป็นห้องนอนเล็กแต่ไม่ใช่เล็กสุดนะรองลงมานะครับซึ่งห้องนอนนี้นะครับก็ขนาดเล็กลงมาแต่ใส่เตียงห้าฟุตครึ่งได้เนาะแล้วตรงนี้ก็สามารถเดินออกมาที่ระเบียงได้ด้วยนะครับนี่เลยมีระเบียงด้านนอกนะ อากาศถ่ายเทดีนี่เลย ประมาณนี้นะครับยาวถึงตรงนู้นเลยเชื่อมกับห้องนอนใหญ่ได้นะนี่คุณผู้ชมยาวถึงนู่นเลย นี่เลยอ่ะประมาณนี้นะห้องนอนนี้ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวแต่เป็นห้องน้ำแชร์ลิ่งกับห้องน้ำกลางสามารถเข้าจากห้องน้ำในตัวได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อเข้ามาแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมแยกโซนเปียกแห้งด้วยมีสุขภัณฑ์มีอะไรให้พร้อมนะครับเป็นประตูคู่นะอ่ะแต่กล้องมาอยู่ข้างในเดี๋ยวจะพาออกไปด้านนอกนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ ออกมาด้านนอกตรงนี้ได้เลยนี่ไปที่โถงนะครับเป็นประตูคู่กันนะอ่ะเมื่อเดินออกมาแล้วคุณผู้ชมจะไปเห็นห้องนอนเล็กอีกห้องนอนหนึ่งนะครับนี่ ห้องนอนเล็กอีกห้องนอนหนึ่งก็ต้องบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่ผมชอบเพราะว่าห้องนี้เย็นนะอยู่ทิศที่เย็นแล้วก็อย่างที่บอกใกล้กับต้นไม้ใหญ่แต่ต้นไม้ใหญ่เขาไม่ได้เลยมานะแต่เขาบังแดดได้มิดเลยห้องนี้จะอากาศค่อนข้างดีที่สุดนะครับและสุดท้ายคุณผู้ชมจะเป็นห้องพระนะครับห้องพระจะอยู่นี่ นี่เลย ห้องพระห้องนี้คุณผู้ชมเป็นห้องพระที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับถ้าวางหิ้งพระมุมนี้นั่งสวดมนต์ตรงนี้ได้เลยสวยงามเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันทั้งหมดนี้ที่พามาดูนะครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของค่าโอนอะไรหรอกแต่อยากจะพามาชมบ้านก่อนและสุดท้ายนะครับผมจะไปสรุปค่าใช้จ่ายในการที่จะไปโอนบ้านที่กรมที่ดินให้ว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับก็ขอสรุปคลิปคลิปนี้กันคุณผู้ชมก็คือทั้งหมดบ้านหลังนี้เรารีโนเวทเสร็จแล้วแล้วก็มีคนซื้อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโอนที่กรมที่ดินนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงมากคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านหลังนี้ซื้อมาเพิ่งโอนมาและผมก็ไม่ได้เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านด้วยแล้วบางคนถามว่าทำไมต้องเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านด้วยล่ะต้องบอกให้เลยว่าการเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะครับจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับเอาง่ายๆเลยว่าล้านละ สามหมื่นสามพัน สมมติว่าบ้านหลังนี้ราคาห้าล้านคุณก็เสียล้านละ สามหมื่นสามพั สาม ห้า สิบห้า ห้า เท่าไหร่ล่ะ โอ้โห แสนกว่าบาทอะ แสนห้า ยังไม่รวมอีก สามพัน โอ้โห แสนหก แสนเจ็ดอะ เยอะมากเลยนะ เฉพาะภาษีธุรกิจเฉพาะคุณผู้ชม และยังมีค่าโอนอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขาย และยังมีภาษีเงินได้อีกคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายที่ดินหลังเนี้ย สมมุติว่าถ้าขายกันที่ประมาณ ห้า ล้านเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามแสน บาท ดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ดินจะค่อนข้างสูง ใครที่จะซื้อบ้านมารีโนเวท ผมแนะนำว่า หนึ่งเลยนะครับ ถ้าหลังโฉนดเนี่ยเป็นชื่อบุคคล เป็นชื่อคุณคนเดียว คุณเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านให้ครบ หนึ่ง ปี และคุณจะได้ประหยัดภาษีธุรกิจเฉพาะไปถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าเวลาไปที่ที่ดินแล้วเนี่ยตกลงกันให้เคลียร์นะ ว่าค่าใช้จ่ายที่ดินทั้งหมด หรือเฉพาะค่าโอน บาง บางที่บอกว่าค่าโอนคนละครึ่ง โอเค คนซื้อก็นึกว่าเสียเฉพาะค่าโอน แต่พอไปถึงกรมที่ดิน มีภาษีธุรกิจเฉพาะ ภาษีเงินได้ ค่าอากร นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้ต้องคุยให้เคลียร์ก่อน เพราะว่าค่าใช้ ค่าใช้จ่ายที่ดินค่อนข้างสูง เทคนิคง่ายๆที่ทุกคนรู้กันหมดแล้วก็คือเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้ครบ หนึ่ง ปี อันนี้คือทุกคนรู้กันหมดแล้ว ถูกต้องไหมครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่ง แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าคุณจะรีโนเวทนั่นก็คือค่าใช้จ่ายของหลังนี้แหละ ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย จะเป็นอ่าค่าวัสดุค่าแรงช่างอะไรที่มันบานปลาย นี่แหละก็คือสำคัญมากๆ ดังนั้นแนะนำนะฮะ รีโนเวทเสร็จค่อยขาย คุณจะได้รู้งบประมาณที่แท้จริง แล้วก็คุณไปถามเจ้าหน้าที่ที่ดินด้วยว่าถ้าจะซื้อในซื้อขายในราคานี้ค่าใช้จ่ายที่ดินประมาณเท่าไหร่ และปัจจุบันนะครับเราสามารถคำนวณคร่าวๆได้นะครับที่เว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับคำนวณคร่าวๆได้เลยค่าสิ่งปลูกสร้างเท่าไหร่ที่ดินเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็จะได้ตัวเลขออกมาคร่าวๆหรือจะคิดตามผมก็ได้นะผมมีตัวเลขแบบนี้ให้คุณนะครับสมมุติว่าถ้าบ้านหลังนี้คุณซื้อมาไม่ถึงหนึ่งปีแล้วคุณต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะให้คุณเอา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งไว้ก่อน ค่าโอนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็บวกไป สามจุดสาม บวกสอง นะครับภาษีเงินได้ตรงนี้มันเป็นขั้นบันไดมันจะมีหลักการในการคิดแต่ถ้าคิดเผื่อๆหลวมๆกลางๆไว้ผมให้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็จะเป็น สามบวกสาม บวก สองเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนบวก สองเปอร์เซ็นต์ ค่าภาษีเงินได้นะครับและอีกอันนึงก็คือค่าอากร ศูนย์จุดห้า ถ้าคุณเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแล้ว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องเสียค่าอากร ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าคุณไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะคุณเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านคุณได้ส่วนลด สามจุดสาม แต่คุณต้องมาเสียอีก ศูนย์จุดห้า เป็นค่าอากรนะครับดังนั้น สิ่งเหล่านี้คุณควรรู้ไว้เพื่อที่จะเป็นต้นทุนในการตั้งราคาขายอย่างผมเนี่ยตั้งราคาขายหลังนี้ใช่ว่าจะเหลือเยอะสุดท้ายแล้วโดนเบี้ยบ้ายรายทางพวกนี้เยอะมากนะครับต้องขอบคุณนะครับอ่าผู้ซื้อนะครับหรือท่านเจ้าของบ้านรายใหม่เนี่ยที่ซื้อแล้วก็ตกลงกันในเงื่อนไขก็คือเราเนี่ยนะครับจะรับประกันเฉพาะหลังคารั่วซึมให้นอกนั้นเรา รีโนเวทตามสภาพ ถ้าคุณโอเค คุณชอบ คุณถูกใจ คุณดีลเลย แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าในส่วนของราคาที่เราตั้ง แล้วก็คุณภาพของงานมันตอบโจทย์กันอยู่แล้วคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ หลักๆ คนที่ซื้อผมคิดว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของราคานะครับ ราคาจะคุ้มค่าหรือเปล่า อยู่ในทำเลแบบนี้บ้านแบบนี้ ตรงนี้คุณตั้งราคาเองได้นะครับอ่ะคลิปคลิปนี้ก็สรุปเพียงเท่านี้แล้วกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามบ้านหลังนี้จนจบทุก episode episode นี้เป็น episode สุดท้ายของหลังนี้แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ